ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมีเสียงเล็กๆเข้ามาอยู่ในหัวเราอยู่ตลอดว่าเราไม่มีความสุขเลย เมื่อเราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือว่าบางทีเราจะรู้สึกว่า ใช้โซเชียลมีเดียมากจนเกินไปถึงแม้ว่ามันจะสนุกเพียงใดก็ตามแต่ทำไมเราถึงกลับรู้สึกเหงา โดดเดี่ยวแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาของชีวิตของเราเสียไปโดยไร้ประโยชน์มากๆวันนี้ครับผมนำ TED Talk ของดร. Cal Newport นะฮะเขาเป็น professor สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ เกี่ยวกับเรื่องของ computer science แล้วก็เป็น นักเขียนเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีว่าทำไมเขาถึงไม่เคยใช้โซเชียลมีเดียเลย เรามาฟังกันว่าทำไมเขาถึง คิดอย่างนั้น มาลองฟังไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ณภัทรเล่าเรื่อง TED Talk นะครับก็มาอยู่กับผม Folk Nakamoto คนเดิมเสียงเดิมนะที่จะมาเล่า TED Talk เป็นภาษาไทยให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันเหมือนโจ๊กร้อนๆที่จะมาเสิร์ฟเพื่อนๆในยามดึกนะฮะผู้พูดเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นก็คือเป็นดร. Cal Newport นะครับก็คือเขาเป็น professor ที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของ Computer Science แล้วก็เป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือหลายเล่มมากๆซึ่ง ก่อนเข้าเรื่องเนี่ยคุณคาร์ลเนี่ยก็ได้บอกว่าเขามีอยู่2ข้อความหลักๆที่อยาก จะส่งไปถึงผู้คนก่อนเลยก็คือข้อความแรกนะก็คือว่า เฮ้ยเขายังโอเคนะ <laughs> เขายังมีเพื่อนเขายังรู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้บ้างทั้งๆที่เขาไม่ได้แบบใช้โซเชียลมีเดียเลย เขายังทำงาน กับผู้คนทั่วโลกยังค้นพบไอเดียใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเสมอ เขาบอกว่าเขาไม่ใช่แค่โอเคนะเว้ยในการที่ไม่มีโซเชียลมีเดียแต่เขารู้สึกดีมากๆรู้สึกมีความสุขมากขึ้นรู้สึกถึง balance ในชีวิตแล้วเขารู้สึกว่ามันยังช่วยให้เขาประสบ ความสำเร็จในหน้าที่การงานของเขาด้วย ข้อความที่2ก็คือเขาอยากจะโน้มน้าวให้เรา เชื่อเหมือนกับเขา ว่าจริงๆแล้ว ไอ้สิ่งที่เรากลัวในเรื่องว่าถ้าเราไม่มีโซเชียลมีเดียเราจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นน่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เป็นความจริงแล้วบางที การที่เราไม่มีโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าการที่เรามีอีกก็ได้ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันดูอาจจะหักล้างความเชื่อของใครหลายๆคนเดี๋ยวเขาจะยกตัวอย่างให้แล้วกันว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นเขาหวังว่าเหตุผลเนี่ยแหละจะทำให้เพื่อนๆเนี่ย หันมาใช้โซเชียลมีเดียน้อยลงนะ เขาบอกว่าเหตุผลแรกนะที่มา back up กับไอ้ statement ของเขาเนี่ยก็คือเรามักจะคิดว่าโซเชียลมีเดียมันคือเทคโนโลยีหลักๆที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตมากๆเลย แล้วเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ nonsense มากโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีที่มันจำเป็นอะไรกับชีวิตมากมายนัก เขายกตัวอย่างว่าโซเชียลมีเดียมันคล้ายๆกับ slot machine เว้ย มันเป็น entertainment product มันไม่ใช่ สิ่งที่เราจะขาดมันไม่ได้อะโซเชียลมีเดียมันเหมือนกับ slot machine ก็คือว่าพวกเราเคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราใช้โซเชียลมีเดียมันจะเป็นอะไรที่เพลินมากๆ แล้วเวลามันจะผ่านไปเร็วมากๆ เพราะว่า โซเชียลมีเดียมันถูกออกแบบมาให้ดึงดูดความสนใจของเรา พยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในชีวิตของเราเนี่ยอยู่กับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนั้นๆให้นานที่สุด เพราะว่า เขา จะสามารถที่จะให้เราเนี่ยดูโฆษณา เหมือนกับเราเป็นคนสร้างเงินให้กับบริษัทนั้น และแถมยังไม่พอเขายังเอาข้อมูล ของเราในเรื่องของการที่เราแบบกดไลค์การที่เราดูโพสต์ต่างๆ เอามารวบรวมมาแพ็คแล้วก็มาขายต่อให้กับบริษัทอื่นๆ เขาก็บอก insight ของบริษัทในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ ก็คือว่าบริษัทเหล่านี้เขาก็จะจ้าง คนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น attention engineer ตามแบบคาสิโนในลาสเวกัสหลายๆลาสเวกัสที่เขาแบบทำพวก slot machine ทำโปรแกรมอะไรพวกนี้นะ เพื่อที่จะมาทำให้เราเสพติด ไอโซเชียลมีเดียนั้นมากที่สุด เพราะเราอะ เครื่องมือของเขาที่เขาจะใช้ทำเงินเว้ย และผลสุดท้ายคืออะไร คือมันทำให้ถ้าเราขาดการควบคุมตัวเองนะ มันจะทำให้เราใช้เวลา ของชีวิตเราสูญเสียไปกับสื่อบันเทิงที่ออกแบบมาให้เราเสพติดมัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเลิกโซเชียลมีเดียมันก็เป็นแค่การที่เราเลิกช่องทางการบันเทิงของเราช่องทางหนึ่งก็เท่านั้นเอง ข้อที่2เกี่ยวกับเรื่องของความกลัวถ้าเราเลิกใช้โซเชียลมีเดียก็คือ โซเชียลมีเดีย มันคือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะเว้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต ทำให้เราได้เจองานออนไลน์เยอะแยะมากมาย คุณ Cal Newport เนี่ยเขาก็ได้บอกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ คุณ Cal Newport ได้บอกว่า ทำไมเขาถึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริง เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Deep Work ซึ่งในหนังสือเล่มนั้นน่ะเขาได้บอกว่า มันมี quote หนึ่งในหนังสือของเขาที่เขาแบบทำงานวิจัยมาอ่านงานวิจัยมาเขาบอกว่า ตลาดอ่ะเขาจะให้คุณค่ากับงานที่มันมีคน ทำได้น้อยและมันมีคุณค่ามากๆอย่างเช่นอะไรอย่างเช่น การที่เราประดิษฐ์ สินค้าหนึ่งอย่างขึ้นมา ที่แบบ ยูนิคมากๆแล้วมันช่วยสร้างผลกระทบบวกให้กับคน หลายๆคนได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำแบบพวกหัตถกรรมใช่ไหมพวกที่ handmade อะไรต่างๆคือถ้าเราทำมันอย่างประณีตทำมันได้อย่างมีคุณค่าหรือ service อะไรก็ตามที่น้อยคนจะทำได้อะ ในท้ายที่สุดอะ เดี๋ยวตลาดเขาจะให้คุณค่ากับคุณเองในท้ายสุดเดี๋ยวก็จะมีคนมาซื้อของของคุณเอง นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลัวเว้ยถ้างานของเราดีจริงแล้วมันสร้างผลกระทบทางบวกให้กับผู้อื่นได้ยังไงตลาดเขาจะให้คุณค่ากับคุณเองข้อที่3ก็คือเรามักจะมีคำพูดว่าเฮ้ยเราควบคุมได้ในการใช้โซเชียลมีเดียเราสามารถแบ่งเวลาในการใช้ได้มันก็สนุกดีนะมันก็ไม่ได้แบบว่าแย่อะไรกับชีวิตของเรามากเท่าไหร่นะ และบางทีแล้วการที่เราไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียมันอาจจะทำให้เราแบบพลาดข่าวสารอะไรบางอย่างในโลกนี้ก็ได้นะเว้ย คุณคาก็ได้บอกว่ามันเป็นอะไรที่nonsense อีกแล้วก็คือว่า เขามีงานวิจัยนะเว้ยบอกว่ายิ่งเราเนี่ยใช้โซเชียลมีเดีย มากเท่าไหร่เนี่ย มันทำให้เรายิ่งมีสมาธิที่สั้น มากขึ้นเท่านั้น จริงๆแล้ว เราเคยไหมว่า ในตอนที่เราเนี่ยกำลังทำงานอะไรบางอย่างแล้วก็อยู่ดีก็มือถือเราก็อยู่ข้างๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันมีใครแบบมีใครจะ message เรามาหรือเปล่าวะหรือว่าแบบเราค้างในการคุย text กับคุยกับเพื่อนใน IG อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยเขาตอบมาหรือยังเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวเช็คสักหน่อยดีกว่า นั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งที่ distraction อ่ะก็คือสิ่งที่เบี่ยงเบนความสนใจของเราออกไปซึ่งมันทำให้เราเนี่ยโฟกัสในงานของเราได้ยากขึ้น แล้ว อีกอย่าง ก็คือว่า อย่างที่เรารู้กันนะว่า โซเชียลมีเดียมันถูกออกแบบมา ให้เราเนี่ยใช้เวลากับมันได้มากที่สุดใช่ไหมแล้วบางครั้งเนี่ย เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันไม่ได้อันตรายร้ายแรงอะไรแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันจะดีกว่าไหมถ้า เราเอาเวลาที่เราไปใช้ในโซเชียลมีเดียเปลี่ยนมาเป็นสิ่งที่เราสามารถทำงานของเราได้อย่างมี productive มากขึ้น มีเวลามากขึ้นในการที่เราจะทำในสิ่งที่มันสร้างคุณค่าให้กับตัวเราจริงๆมันจะดีกว่าไหมแล้วจริงๆแล้วเขาก็ได้ค้นพบนะในงานวิจัยอะไรต่างๆก็คือว่ายิ่งเราใช้โซเชียลมีเดียมาเท่าไหร่อ่ะ มันทำให้เราอ่ะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงามากขึ้น แล้วเขาบอกอ่ะเนี่ยแหละคือทรายที่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้มากขึ้น แล้วคุณคาก็ได้บอกว่าแล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าเอ้ยแล้วชีวิตที่แบบไม่มีโซเชียลมีเดียมันเป็นยังไง คุณคาก็เลยลองไปสอบถามนะคนที่เคยใช้มาก่อนแล้วพยายามที่จะเลิกมันนะเขาบอกว่าคนที่เคยใช้แล้วพยายามเลิกเนี่ยใน2อาทิตย์แรกนะฮะ เขาก็จะรู้สึกกังวลรู้สึกแบบว่าเฮ้ยกูพลาดอะไรไปหรือเปล่าวะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าเสี้ยนว่าเอ้ย มันมีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ไหมอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่า หลังจากผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้นะ สิ่งที่เขากลับพบมันไม่ได้ แย่เลยนะเว้ยมันมีแต่สิ่งที่มันเป็นเชิงบวกทั้งนั้นเลย เขายกตัวอย่างก็คือหนึ่งก็คือความ productive มันเขาเพิ่มขึ้นเยอะมากเขาว่าทำงานเป็น professor ที่จะสอน ในมหาวิทยาลัยเขายังสามารถที่จะแบ่งเวลาเหล่านั้นมาเขียนหนังสือได้ตั้ง5เล่ม แล้วแถมยังไม่พอเขา บอกว่าเขา limit งานของตัวเอง ทำ ก่อน 5 โมงเย็นเท่านั้นหลังจากนั้นคือเขาก็จะไม่ทำงานเลย5วันต่อสัปดาห์ เขายังทำได้ และอย่างที่สองก็คือ มัน peaceful มันสงบ ก็คืออะไรคือเขาบอกว่าชีวิตของเขาแบบเรียบง่ายมากๆเขาตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ จิบกาแฟ แล้วก็ ความบันเทิงของเขาก็คือการเปิดวิทยุฟัง เปิดวิทยุฟังแล้วก็ตอนดึกก็มีเวลาที่จะอ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังก่อนนอน ซึ่ง เขาบอกว่าชีวิตที่แบบไม่มีโซเชียลมีเดียมันก็ไม่ได้แย่อะไรเลยนะเว้ยและเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ เขาก็สรุปสั้นๆนะว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาสรุปโดยรวมอ่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของ ว่า โซเชียลมีเดียเป็นสิ่งที่จำเป็นในยุคปัจจุบันเขาก็บอกว่าไม่หรอกจริงๆแล้วโซเชียลมีเดียมันเป็นแค่สื่อบันเทิงชนิดหนึ่งเท่านั้นเอง มันไม่ได้ สำคัญอะไรหรอกสองก็คือเฮ้ยเราจะขาด โอกาสของเราจะหายไปหรือเปล่า ในการที่เราแบบเลิกใช้โซเชียลมีเดียเขาก็บอกว่า ไม่หรอกถ้าเราสามารถที่จะสร้างงานของเราให้มันมีคุณค่าแล้วก็ rare ก็คือน้อยคนที่จะทำได้เดี๋ยวตลาดเขาจะให้คุณค่ากับคุณเอง อย่างที่สามก็คือเฮ้ยมันไม่เป็นอันตรายหรอก เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันเป็น ตัว สำคัญที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวที่ทำให้เราแบบสมาธิสั้นที่ทำให้เราแบบ มีแนวโน้มที่เป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะ นี่ก็คือ3สิ่งที่แบบ ที่เขาพยายามที่จะบอกให้เราว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่เราไม่มีโซเชียลมีเดีย มันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแล้วมัน เราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้แถมยังไม่พอ ชีวิต ที่ไม่มีโซเชียลมีเดียอาจจะดีกว่าการที่เรามี ก็ได้ และนี่นะคือสิ่งที่คุณ Cal Newport ได้ บอก ได้แชร์ใน TED Talk ที่ผมได้ดูมานะก็เรื่องที่ผมอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆก็มีเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็หวังว่า เรื่องราวที่ผมได้แชร์กับเพื่อนๆเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆได้ความรู้มากขึ้น แล้วก็ได้อะไรได้ตกผลึกอะไรบางอย่างกับความคิดของพวกเราเนาะก็ถ้าใครชอบนะครับแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าตอนนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดติดตามได้ใน YouTube Channel นะฮะแล้วก็ กดไลค์กดให้รีวิวได้ใน Spotify Podcast Apple Podcast ทุก Podcast Platform เลยนะฮะเพราะทุกๆกำลังใจที่เพื่อนๆมอบให้ทุกการให้ดาวให้รีวิวเนี่ยมันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำ podcast นี้มากขึ้นต่อไปจริงๆแล้วเรามาเจอกันใหม่ในอาทิตย์หน้าสำหรับอาทิตย์นี้ ไว้เจอกันครับบ๊ายบาย